ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับ ทุกคนพี่ขอบอกเลยละกันนะครับเนาะว่าวันนี้นะครับ ทุกคนพี่จะมาสอนซื้อท่าทางปักธงด้วยเหรียญนะครับเนาะแล้วก็สอนซื้อชุดนะครับเนาะด้วยเหรียญนะครับ ทุกคนพี่ขอบอกเลยละกันนะครับ และก็จะมารีวิวในส่วนของกิจกรรมต่างๆ ด้วยนะครับ ที่แบบว่าอัปเดตเข้ามานะครับ ก็เป็นทางด้านของกิจกรรมตัวใหม่นะครับ ที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเราเนี่ยนะครับ ทุกคนพี่ขอบอกเลยละกันนะครับว่าคลิปนี้นะครับถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วนะครับ ก็เรียกได้ว่าไม่พลาดแน่นอนนะครับทุกคน เพราะว่าคลิปนี้นะครับพี่จะบอกรายละเอียดทั้งหมดนะครับที่แบบว่าจะมีตัวอย่างอัปเดตเข้ามาในเกมนะครับและพี่ขอบอกเลยละกันนะครับว่ากิจกรรมแต่ละอันที่จะอัปเดตเข้ามาในเกมนะครับก็มีแต่กิจกรรมดีๆทั้งนั้นเลยนะครับและมีแต่กิจกรรมโหดๆทั้งนั้นเลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยละกันนะครับว่ากิจกรรมนะครับที่จะอัปเดตเข้ามาในเกมนะครับก็พี่อันนี้นะครับเนาะก็คือพี่ไปสืบมานะครับเรียกได้ว่านะครับก็คือกิจกรรมที่จะอัปเดตเข้ามานะครับเป็นกิจกรรมที่ทุกคนรอคอยมาตลอดเลยนะครับ ทุกคนเออก็จะประมาณเลยนะครับเรียกได้ว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ ทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับพี่ก็เลยแบบว่าจะมา spoil ล่วงหน้าแล้วกันนะครับ ว่าจะมีกิจกรรมตัวไหนบ้างนะครับ ที่แบบว่าอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเราบ้างเนี่ยนะครับเนาะแต่ก่อนอื่นครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์ด้วยแล้วกันนะครับถ้าคลิปนี้มีคนดูเยอะนะครับเดี๋ยวพี่จะมาแจกในส่วนของเพชรแบบฟรีๆแล้วกันนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ในสองเพชรแบบฟรีๆนะครับก็คือเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ได้เลยนะครับถ้าคลิปนี้มีคนดู ห้าพัน คนดูขึ้นไปนะครับก็รับไปเลยในส่วนของบัตร Garena ฟรีๆมูลค่า หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับเดี๋ยวพี่ทำการแจกให้แบบฟรีๆเลยนะครับทุกคนมาเรามาดูกิจกรรมตัวแรกกันเลยดีกว่านะครับสำหรับกิจกรรมตัวแรกนะครับก็เป็นทางด้านของกิจกรรมตัวนี้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าเราสามารถซื้อชุดได้ด้วยเหรียญนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับทุกคนแต่เซิร์ฟนี้นะครับอาจจะเป็นเซิร์ฟนอกนะครับเนาะไม่ใช่เซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยแต่อย่างใดนะครับเนาะก็คือกิจกรรมตัวนี้นะครับจะมีแค่เซิร์ฟนอกเท่านั้นนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากซื้อนะครับเนาะก็สามารถซื้อได้ในเซิร์ฟนอกนะครับแต่ตอนนี้นะครับเนาะพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่ามีคร่าวๆมาเหมือนกันนะครับเนาะว่าในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยก็จะซื้อได้เหมือนกันนะครับแต่ไม่ใช่ชุดแบบนี้นะครับจะเป็นชุดตัวอื่นแทนนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าไม่ใช่ชุดตัวนี้นะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะก็คือจะเป็นชุดตัวอื่นแทนนะครับถ้าเด็กเขาเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยเนี่ยนะครับเนาะก็จะมีการซื้อได้เหมือนกันนะครับก็ซื้อได้ด้วยเหรียญเหมือนกันนะครับอาจจะเป็นชุดตัวอื่นนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าอันนี้นะครับก็เป็นข่าวดีคร่าวๆนะครับที่แบบว่าสำหรับคนมีเหรียญนะครับก็จะได้ซื้อชุดนะครับเนาะที่แบบว่า ซื้อได้ด้วยเหรียญนะครับเนาะก็อาจจะเป็นชุดที่แบบว่าโคตรเท่เลยนะครับเนาะสำหรับเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยนะครับทุกคนแต่อาจจะไม่ใช่ชุดประมาณนี้นะครับทุกคนเออก็จะประมาณเลยนะครับเพราะว่าอันนี้นะครับก็เป็นเซิร์ฟนอกนะครับแน่นอนอยู่แล้วนะครับแต่ละเซิร์ฟมีของ rare ไม่เหมือนกันนะครับทุกคนก็จะประมาณเลยนะครับและพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่ากิจกรรมนะครับเนาะก็ยังไม่หมดเท่านี้ด้วยนะครับสำหรับกิจกรรมนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่ากิจกรรมนะครับเนาะยังจะมีทางด้านของกิจกรรมตัวอื่นอีกเยอะแยะมากมายนะครับอันนี้นะครับก็เป็นกิจกรรมตัวแรกนะครับที่แบบว่าจะมีคร่าวๆนะครับที่แบบว่าอัปเดตเข้าเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับและกิจกรรมต่อไปนะครับที่จะอัปเดตเข้ามานะครับก็เป็นทางด้านของกิจกรรมตัวนี้นะครับตู้ lucky ตัวใหม่ล่าสุดนะครับเนาะที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามานะครับทุกคนสามารถสุ่มได้ด้วยเหรียญเหมือนกันนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับตู้ lucky ตัวนี้นะครับก็มีชุดเยอะแยะมากมายนะครับทุกคนก็เป็นทางด้านของชุดว่ายน้ำนะครับเนาะแล้วก็มีชุดผู้ชายด้วยนะครับทุกคนและของในนี้นะครับสามารถสุ่มได้ด้วยเหรียญเท่านั้นนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของกิจกรรมตัวใหม่นะครับที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเราเนี่ยนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าสุดจัดแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับอันนี้นะครับก็เป็นทางด้านของกิจกรรมตัวใหม่ล่าสุดนะครับที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนแล้วก็ยังไม่หมดเท่านี้นะครับยังจะมีทางด้านของกิจกรรมตัวอื่นด้วยนะครับที่จะอัปเดตเข้ามานะครับก็ยกตัวอย่างก็คือชุดตัวนี้นะครับจะสามารถซื้อได้ด้วยเหรียญนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะก็เป็นเสื้อกันหนาวแบบนี้นะครับเนาะที่แบบว่าจะสามารถซื้อได้ด้วยเหรียญนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าสามารถใส่ได้ทั้งชายและหญิงเลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าสุดจัดแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเนาะแล้วก็จะมาพร้อมกับกิจกรรมตัวนี้ด้วยนะครับก็คือทุกอย่างนะครับเนาะในร้านสามารถซื้อได้ด้วยเหรียญนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของตัวละครนะครับ skin รถหรือว่า skin รถต่างๆมากมายนะครับที่แบบว่าเราสามารถซื้อได้ด้วยเหรียญได้นะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับกิจกรรมนะครับที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามานะครับทุกคนและกิจกรรมสายเติมก็มีเหมือนกันนะครับสำหรับกิจกรรมสายเติมนะครับก็เป็นทางด้านของกิจกรรมตัวนี้เลยนะครับก็คือชุดหัวขาวนะครับเนาะจะกลับมาอีกครั้งนึงนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าอันนี้นะครับก็เป็นทางด้านของกิจกรรมสายเติมนะครับที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยนะครับก็เป็นทางด้านของกิจกรรมชุดหัวขาวนี่นะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าสุดจัดแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็กลับมาที่เซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยนะครับสำหรับเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยวันนี้ก็มีทางด้านของกิจกรรมตัวนี้นะครับได้อัปเดตเข้ามานะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับกิจกรรมตัวนี้นะครับก็ได้อัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเราเหมือนกันนะครับทุกคนก็เป็นทางด้านของกางเกงช้างนั่นเองนะครับเนาะที่แบบว่า หลายๆคนถามถึงนะครับเนาะว่าเมื่อไหร่จะอัปเดตเข้ามานะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าอัปเดตเข้ามาแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะตอนนี้ก็อัปเดตเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าสุดจัดแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเนาะสำหรับกางเกงช้างประมาณนี้นะครับทุกคนก็จะอัปเดตเข้ามาแล้วนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าจัดหนักจัดเต็มแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าสามารถไปสุ่มได้เลยนะครับถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่ายังไม่มีนะครับเนาะก็สามารถไปสุ่มได้นะครับก็ไซส์เพชรนะครับก็ประมาณพันกว่าเพชรเองนะครับเนาะก็ไม่ได้แพงนะครับทุกคนก็สามารถไปซอฟไปซื้อกันได้นะครับเนาะหรือว่าไปสุ่มกันได้นะครับสุ่มหาโทเค็นแล้วก็เอาโทเค็นไปแลกนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าไม่ได้เยอะนะครับเนาะพันกว่าเพชรก็ได้แล้วนะครับเนาะสำหรับหนึ่งตัวนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับกิจกรรมดีๆตอนนี้นะครับเนาะที่แบบว่ามีให้เล่นในเกมนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าสุดจัดแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าสุดจริงนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนและพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่ากิจกรรมทั้งหมดทั้งมวลนะครับก็จะเป็นประมาณเลยนะครับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ด้วยละกันนะครับคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้ละกันนะครับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากสนับสนุนนะครับถ้าอยากสนับสนุนนะครับก็ไม่ต้องเสียตังค์สักบาทไม่ต้องเสียตังค์ donate เลยนะครับเพียงแต่ทุกคนเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะครับเพียงเท่านี้ก็เป็นการสนับสนุนแบบเต็มที่แล้วนะครับก็ฝากกันด้วยละกันนะครับคนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์ละกันนะครับทุกคนก็ถือว่าอันนี้นะครับก็เป็นกิจกรรมตัวใหม่ที่จะอัปเดตเข้าเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยนะครับเนาะสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้ละกันนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าละกันนะครับทุกคนบ๊ายบาย